มีแต่คนมากขี้เล ไม่มีใครรัก Physical Mark ไม่สวยให้มันรู้ไป E Y E S E yes
ผมเป็น หัวหน้าองครักษ์ครับ เราอาจจะต้องฝึกหนักหน่อยนะครับ
นี่คืออาหารม้า
เฮ้ย นี่มันแครายนี่นะ
แครอท ไปทำอะไรแครายรถติดจะตายห่า
ขาซ้ายไปก่อน โยกไปเออเสย เอาให้สุดเอาให้สุดเลยครับผม
จำเป็นไหมคะว่ากางเกงต้องรัดค่ะ
มันจะได้เห็นสรีระครับ
อ๋อค่ะค่ะ
ห้ามเถียงครู
ค่ะ Yeah.
Facebook
มั่นใจชาวประดังราวีเกินหนึ่งล้านรักเจ้าหญิงตุ๊กกี้ ได้ไหมคะ
ฝันดีนะครับเจ้าหญิงของผม เจ้าหญิง ผมมาที่นี่พร้อมกับความหวังของคนทั้งประเทศพวกเขาพร้อมที่จะเสียสละให้กับเจ้าหญิง
ไม่เป็นไรฉันชินแล้วล่ะ
คุณเคยจริงใจกับผมบ้างไหมอ่ะ ต่อไปนี้ผมจะไม่เชื่อคุณเลย
คิดเอาไว้ว่าใช่ ต้องใช่แน่ๆมันเป็นอะไรที่พูดยาก ต้องให้เธอแก้
เธอคือวันเย็นกับร้อนข้างในหัวใจที่ฉันมีน่ารักซะจนตัวฉันเก็บไปคิดเอาเธอมานอนคิดเท่านี้ฉันก็สุขใจ เธอคือ
ไม่มีคนดูแล
แค่เห็นหน้าเธอแล้วฉันก็
ทำไมหัวใจเต้นดังจังเลยครับ
ชีวิตที่มีเธอคงจะสดใส แค่มีเธอมาใกล้ชิดกัน
ตอนนี้ฉันมืดสนิทแล้วใครปิดไฟ
หมวกครับหมวกครับหมวกครับหมวกบังตาครับ
หมวกนะมันบังตาแต่ความรักอ่ะมันไม่เคยบังใจ
หยอดทุกดอกเลย